ชาวหาดใหญ่ได้เห็นแสงแรก คือเห็นพระอาทิตย์สักทีหนึ่ง
ครับ
แล้วน้ำมันเริ่มลดลง
หลายคนบอกความหวังของฉันเริ่มมาแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
แล้วต่อจากนี้จะไปยังไงต่ออ่ะลองดูแสงแรกของวันนี้
ค่ะ
นี่ฮะชาวหาดใหญ่ถ่ายภาพแล้วบอกว่านี่คือภาพที่มันฮิวใจมากที่สุด หลังจากที่ตลอด หก วันที่ผ่านมา มืดฟ้ามัวดินคือไม่ได้เห็นตะวันไม่ได้เห็นแสงเดือนเห็นอะไรเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เราได้เห็นแสงตะวัน แสงอาทิตย์แรกในรอบ หก วันนะครับ หลังจากพวกเขาเองเนี่ยโอ้โหฝนฟ้าตกลงมาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับ หลายคนเรียกว่านี่คือมหาอุทกภัยในรอบหลายสิบปี ที่ชาวพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดภาคใต้เอง เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เรามีภาพเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับเมื่อสองวันก่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เห็นไหมฮะน้ำซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวันที่เกิดน้ำท่วม แล้วก็คือวันที่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
ขวามือก็คือ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันนี้ที่จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงจนเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ผมมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างสนามกีฬาจิระนคร ถ้าจำกันได้ซ้ายมือเห็นไหมครับ สนามกีฬามันกลายเป็นชามที่บรรจุน้ำอยู่เต็ม แต่ขวามือวันนี้ก็คือแห้งไปหมดแล้วเห็นสนามแล้วนะครับอย่างไรก็ตามพอน้ำลดลงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือโอ้โหเนี่ยเห็นภาพแบบนี้
ค่ะ ก็คือมีแต่ซากปรักหักพังความเสียหายซากรถที่จมน้ำนะคะ
ใช่ บ้านเรือนเองนะครับทรัพย์สินต่างๆของชาวบ้านโดยเฉพาะรถยนต์ที่หลายๆคนบอกว่าคาดว่าท่านจอดไว้เนี่ยจอดในจุดที่สูงที่สุดแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมแล้วบางคันเนี่ยกระแสน้ำแรงมากปลิวออกไปเลยนะฮะ
ค่ะ นี่รถคันใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยก็พลิกคว่ำเสียหายบางคันถูกน้ำซัดไปชนกันก็มี
บางคนเนี่ยคุณผู้ชมครับกะว่าไปจอดที่ไหนจอดในจุดที่สูงที่สุดแต่มาเจอกับสภาพรถแบบนี้คุณผู้ชมครับเขาบอกเลยไม่รู้จะไปยังไงต่ออะลองฟังเสียงดูครับ
ค่ะ
ยังเลยยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไร
มันมืดแปดด้านเลย
มันมืดไปเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้นี่คือที่บ้านนี่คือจะทำยังไงต่อไปครับ
รื้อทิ้งหมดเลยครับเพราะมันเก็บอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
ใช่
อืม และอย่างเรื่องรถนี่คือคิดว่าน่าจะสตาร์ท
ไม่ได้แล้ววางไว้อย่างนี้อย่างเดียวแล้ว
อันนั้นนะคะแล้วก็จอดนู่นตรงป้ายช้างนู่นนะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้
อ่า ซึ่งคิดว่า
รอดแล้ว
รอดเพราะอะไรตรงนี้มันแห้งแน่นอน
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันไม่เคยถึงไงคะไม่มีของมีค่าอะไรค่ะเพราะเราเอาออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้ว
แต่ว่าดูสภาพรถก็
ไม่รอด
ไม่รอด
เนี่ยค่ะมันไม่เคยท่วมตรงนี้แต่ปีนี้มันท่วมค่ะและถึงแม้ภาพรวมแนวโน้มมันจะดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะเราให้ดูภาพมุมสูงแต่บางจุดมันก็ยังลดยากเพราะว่าน้ำเนี่ยเดิมมันท่วมสูงอยู่มากเพราะฉะนั้นระดับน้ำยังอาจจะอยู่ที่
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าจุดไหนที่เป็นแอ่งกระทะอย่างเช่นโซนแปดเขตแปดที่เดี๋ยวกิ๊กนรพรจะรายงานเข้ามานะคะซึ่งจุดเหล่านี้ทีมกู้ภัยทุกทีมยังเดินหน้าเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
รวมไปถึงเรื่องอาหารการกิน การขนย้ายกลุ่มเปราะบางต่างๆออกมาก่อน และจะดำเนินการไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกตินะคะ ส่วนตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะโพสต์แบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ครับ
แจ้งเจ้าของรถทุกคันที่จอดอยู่บนสะพานทุกแห่งในอำเภอหาดใหญ่ และพื้นที่ใกล้เคียง ให้เอารถออกจากสะพานโดยด่วน เปิดเส้นทางให้สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ปัญหาที่หนึ่งก่อนคือตอนนี้น้ำลด
ครับ
แต่คนเนี่ยที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยออกมาเอารถได้หรือเปล่า บางคนออกมาได้ บางคนยังออกไม่ได้ ออกมาแล้วรถเนี่ยเคลื่อนย้ายได้ทันทีหรือเปล่า
ครับ
เพราะรถที่มันจมน้ำเนี่ยบางคันมันเสียไปแล้วมันขับไม่ได้แล้ว
และที่สำคัญจะเคลื่อนย้ายไปไว้ไหนเพราะว่า
ต้องหาที่จอดอีก
ถูกมันยับเยินไปหมดเลย
ค่ะ
นอกจากเรื่องรถเรื่องของทรัพย์สินคุณผู้ชมครับ คนฮะคนที่ไม่ได้กินข้าวมา ห้าหก วันแล้วคุณผู้ชม ดูภาพเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างนะสสจังหวัดสงขลาเขตเก้าพรรคประชาธิปัตย์ชื่อว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองหรือว่าสสสิงโตโพสต์ภาพนี้บอกว่า นี่คือภาพหาดใหญ่ในวันนี้อย่างกับวันสิ้นโลกคนแย่งอาหารกันริมถนนศูนย์อพยพที่ไร้การจัดการศพคนตายลอยมา ต้องวางริมถนน
ค่ะ
เสียงคนที่ร้องโหยหวนทั้งคืนภาพทั้งหมดนี้ผมเห็นกับตาของตัวเองมาตลอดสามวันความสูญเสียครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าที่จะลืมนี่คือสิ่งที่พวกเราควรได้รับจริงๆหรือเป็นการตั้งคำถามกลับไปนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็เลยไม่อยากจะพูดคำนี้แต่คือความจริงว่าพอน้ำลดศพผุดค่ะคุณผู้ชมล่าสุดศูนย์เฉพาะกิจเนี่ยเขาอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตน้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้นะคะโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเนี่ยระบุตัวเลขของผู้เสียชีวิตอยู่ที่แปดสิบห้าคนนะคะแปดสิบห้าคนนี่เฉพาะสงขลานะคะ
โอ้โห ครับ
แบ่งเป็นเขตน้ำท่วมห้าสิบห้าคนและที่ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมอีกสามสิบคนนะคะ
โอ้โห
เนี่ยเกือบร้อยละเอาแค่วันนี้ก่อน
ครับ
เนี่ยค่ะซึ่งตัวเลขเบื้องต้นเนี่ยทางสาธารณสุขเองก็ได้มีการระดมแพทย์นิติเวชลงพื้นที่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการสรุปตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยออกมาซึ่งถ้าพูดบนพื้นฐานความจริงมากกว่านี้อีกอย่างแน่นอนถูกไหมคะ
ครับ ก็หลายคนก็บอกว่าในพื้นที่ ภาคใต้หรือว่าพื้นที่สงขลาเองนะตอนนี้ก็คือขอรับบริจาคพวกผ้าดิบนะครับ
แล้วก็ถุงซิปสำหรับบรรจุศพด้วยนะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News